สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงภัทรวดีหูตจิตเป็นผู้ถ่ายทำวิดีโอค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงพิยดาจำปาศักดิ์เป็นผู้บรรยายค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงกุลธิดายังเดี่ยวเป็นผู้บรรยายค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนเทศบาล1วัดนางวางสราชทิศ ตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ วันนี้เรามาทำโครงงานในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมค่ะ ในหัวข้อเรื่อง
ย้อนรอยประวัติศาสตร์ชาติไทยณค่ายบางกุ้ง
ย้อนรอยประวัติศาสตร์ชาติไทยณค่ายบางกุ้ง ถ้าพร้อมแล้วตามพวกเราไปเลยค่ะ ขณะนี้นะคะท่านผู้ชม ฟ้ากับจุนได้มาที่สถานที่ที่ค่ายบางกุ้งแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับความมหัศจรรย์กันดีกว่าค่ะ ไปเลย ค่ายบางกุ้งเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ แห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม ตั้งอยู่ในบริเวณ วัดบางกุ้ง ตำบลบางกุ้ง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ติดแม่น้ำแม่กลอง ฝั่งตะวันตก เดิมค่ายบางกุ้งเป็นค่ายทหารเรือในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าเอกทัตในปีพุทธศักราช 2308 ทัพมังมหานรธาได้ยกทัพเรือเข้ามาตีค่ายทหารเรือบางกุ้งแตก ปีพุทธศักราช 2310 พระเจ้าตากสินกอบกู้เอกราชได้สำเร็จ โปรดให้คนจีนจากระยอง ชลบุรี ราชบุรี และกาญจนบุรี รวบรวมพลพรรคมาตั้งเป็นกองทหารรักษาค่ายบางกุ้ง ซึ่งยังไม่มีทหารคอยรักษา หลังจากพม่าตีกรุงศรีอยุธยาแตก ค่ายนี้จึงเรียกว่าค่ายจีนบางกุ้ง ปลายปีพุทธศักราช 2310 แมงกี้มานยา เจ้าเมืองทวาย ส่งโปมัง เป็นกองทัพหน้า คุมพล 3,000 นาย จัดกองทัพล้อมค่ายบางกุ้งไว้ พระเจ้าตากสินทรงทราบข่าวศึก จึงโปรดให้พระยามหามนตรี หรือบุญมา จัดกองทัพเรือ 100 ลำเศษ พร้อมด้วยศัสตราวุธ มายังค่ายบางกุ้ง และได้ปลุกใจนายทัพ นายกองให้ฮึกเหิม ป้องกันค่ายบางกุ้งไว้ มิเช่นนั้นจะกู้ชาติไม่สำเร็จ ส่วนพญาทวายเห็นเหลือกำลังที่จะต่อสู้ จึงสั่งรวบรวมไพร่พล กองทัพ ถอยกลับเมืองทวาย ชัยชนะในการรบที่ค่ายบางกุ้งนี้ มีผลต่อชาวไทยหลายประการ อาทิ ไทยยังคงเป็นชาติเอกราชต่อไป ไม่ถูกย่ำยีทำลายล้างอีก ประกอบกับฝันและกำลังใจของคนไทยทั้งชาติที่ฮึกเหิมขึ้นด้วย